โดยส่วนใหญ่เวลาผมแนะนำเนี่ยนะครับ ถ้าช่วงใกล้หมดประจำเดือนหรือว่าช่วงที่ ช่วงที่ ผู้หญิงที่ตัดมดลูกทิ้งไปแล้วเนี่ยผมมักจะเน้นให้แนะนำให้ทานเป็นตัวฟาร์มาล่าเฮิร์บเบอร์สองมากกว่านะครับตัวตัวฟาร์มาเฮิร์บเบอร์สองถามว่าทาน เอ็กซ์ หนึ่งได้ไหมทานได้นะครับแต่อาจจะต้องทานหลายตัวควบคู่กันแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากทานเยอะหลายๆตัวเนี่ยนะครับก็ทานเป็นฟาร์มาล่าเฮิร์บเบอร์สองนะครับซึ่งอาจจะทานคู่กับยาหอมก็ได้นะครับซึ่งผมโดยส่วนใหญ่จะแนะนำให้ทานคู่กันนะทานฟาร์มาล่าเฮิร์บเบอร์สองคู่กับยาหอมนะครับเหมาะสมกับวัยอะไรเลือดจะไปลมจะมานะครับเลือดจะไปลมจะมาเลือดจะไปใช้ฟาร์มาล่าเฮิร์บเบอร์สองลมจะมาใช้ยาหอมน้ำแก้ลมครับดักเอาไว้นะเพราะฉะนั้นในวัยเลือดจะไปลมจะมาไม่รู้หรอกคุณอายุเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอายุในยุคปัจจุบันก็ไม่ได้บ่งบอกแล้วล่ะว่าว่าคุณคุณเหมาะสมหรือเปล่าที่คุณจะต้องกินดูอาการเป็นหลักครับถ้ามีอาการ สะบัดร้อนสะบัดหนาวนะครับมีแต่อาการตะคริวเวลานอนเหงื่อออกเวลากลางคืนจิตใจสวิงสวายนะครับไม่เป็นปกตินะครับเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตานะครับขัดหูขัดตาไปหมดสามีลูกเต้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอะไรไม่ไม่เข้าหูเข้าตาไปหมดทุกอย่างเนี่ยนะครับอะไรที่เคยเป็นกิจวัตรประจำวันกลับเป็นกลับเป็นเรื่องที่มันไม่เป็นปกติเหล่านี้เนี่ยนะครับสังเกตอารมณ์ตัวเองนะนี่ย้อนกลับดูอารมณ์ตัวเองถ้าเกิดว่าสามีเห็นเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มทักท้วงแต่ทักท้วงดีๆนะนะครับเพราะว่าอาจจะโดนลูกหลงได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีภาวะเริ่มเริ่มแปรปรวนนะครับเริ่มแปรปรวนนะครับอย่าอายนะครับอย่าอายอย่าเห็นว่าโอ้ตายแล้วเราแก่หรือเปล่าถ้าจะซื้อตัวนี้กินถ้าจะต้องกลับมาดูแลตัวเองอย่างนี้เนี่ยเขาจะหาว่าเราแก่หรือเปล่าเราใกล้จะหมดประจำเดือนแล้วหรือเปล่าเปล่านะถ้าเกิดว่าเราทันถ้าเราดูแลตัวเองทันเนี่ยนะครับเราจะสาวยิ่งขึ้นนะครับเราจะสาวยิ่งขึ้นเราจะอ่อนกว่าวัยได้เร็วขึ้นนะครับสภาวะที่น่าห่วงในเรื่องของผู้หญิงที่ใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพนั้นระดับฮอร์โมนเพศที่มันลดต่ำลงเนี่ยเมื่อกี้เราพูดได้แต่เรื่องของเรื่องของภาวะสืบพันธุ์ซึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ที่ที่ท่านต้องเข้าใจว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยนะครับแสดงว่ามันมีปัญหาแล้วสุขภาพอะไรมีปัญหาเบาหวาน ความดันโลหิตสูง นะครับเรื่องของโรคเรื้อรังไขมันในเลือดสูงไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยมันมาแล้วนะแต่อยู่ที่ว่าท่านเช็คหรือเปล่าท่านตรวจสอบตัวเองหรือเปล่าว่าว่าท่านมีอาการแบบนั้นแต่โดยส่วนใหญ่นะครับไปสังเกตได้เลยผู้หญิงเป็นเบาหวานเร็วกว่าผู้ชาย ผู้หญิงเป็นความดันโลหิตเร็วกว่าผู้ชาย ผู้หญิงเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกผุได้เร็วกว่าผู้ชายนะครับอันเนื่องมาจากอะไรนี่ไงอย่างที่ผมพูด keyword ไปตั้งแต่แรกคือฮอร์โมนเพศเนี่ยมันลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อผู้หญิงอายุมากขึ้นมันเมื่อเข้าสู่วัยที่หมดประจำเดือนเนี่ยฮอร์โมนเพศเนี่ยแทบจะแปรปรวนจนกระทั่งบางตัวฮอร์โมนเพศบางตัวเนี่ยนะครับมัน มันหมดไปแล้วนะครับมันหมดไปแล้วมันมันไม่มีแล้วเพราะนั้นก็จะทำให้กระดูกพรุนกระดูกผุนะครับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกตินะครับส่งผลให้การควบคุมไขมันในเลือดผิดปกติผู้หญิงถึงป่วยเร็วกว่าผู้ชาย นะครับที่เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับแก่เร็วนะครับอย่าไม่เรียกว่าแก่ง่ายเนาะเรียกว่าแก่เร็วดีกว่านะครับแก่เร็วแก่เร็วกว่าผู้ชายผู้ชายเนี่ยยังดูได้หนุ่มอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเวลาผู้ชายเนี่ยนะครับอายุมากๆเข้าเนี่ยก็มีปัญหาของเขานะซึ่งวันนี้เราอาจจะไปไม่ถึงคุณผู้ชายนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสข้างหน้าถ้ามีเวลาก็ก็ค่อยๆไหลไปพูดถึงเนาะเพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยในช่วงของหลังคลอดในช่วงของช่วงของใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยหรือหมดประจำเดือนไปแล้วหรือตัดมดลูกทิ้งไปแล้วเนี่ยมีปัญหาช่องคลอดแห้ง นะครับอันนี้แน่นอนทำให้กิจกรรมทางเพศไม่สมบูรณ์แล้วมีปัญหาแล้วนะครับมันจะมีภาวะการเจ็บมีภาวะอักเสบเกิดขึ้นนะครับคนไหนไม่มีครอบครัวช่องคลอดแห้งก็ไม่ใช่เรื่องดีจะมีทำให้เกิดอาการแสบคันในช่องคลอดหรือติดเชื้อในช่องคลอดได้เพราะน้ำหล่อลื่นเนี่ยจะช่วยทำให้สร้างเขาเรียกว่าสภาวะความเป็นกรดด่างนะครับในในช่องคลอดเนี่ยได้อย่างดีทำให้จุลินทรีย์บางตัวเนี่ยไม่สามารถเจริญได้นะควบคุมควบคุมธรรมชาติโดยธรรมชาติที่มันเป็นอยู่เพราะฉะนั้นการกินเนี่ยนะครับจะช่วยเสริมทำให้น้ำหล่อลื่นดีนะครับช่องคลอดไม่แห้งช่องคลอดกระชับมดลูกกลับเข้าอู่อุ้งเชิงกรานทั้งหมดกลับเข้าเป็นปกติจนทำให้ปัญหาบางอย่างของผู้หญิงนะที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการมีน้องเนี่ยนะครับก็คือริดสีดวงทวารหนักนะครับหรือเกิดจากอายุที่มันมากขึ้นเนี่ยนะครับนอกเหนือจากมดลูกที่มันหย่อนคล้อยลงมาแล้วเนี่ยนะครับมันยังจะไปทำให้กล้ามเนื้อกระบังลมหย่อนคล้อยและเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา ริดสีดวงทวารหนักด้วย ช่วยเรื่องของการริดสีดวงทวารหนักไปในตัวจนทำให้บางทีคุณผู้ชายบางคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่า ยาตัวนี้รักษาริดสีดวงทวารหนักผมมักจะพูดตลอดเลยนะว่าคิดดูให้ดีว่า มดลูกต่ำนะมดลูกที่หย่อนเนี่ยนะครับบางคนหย่อนจนกระทั่งปากช่องคลอดหน้าปากมดลูกเนี่ยนะครับโผล่มาอยู่ที่ปากช่องคลอดซึ่งต่ำลงมาเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ นิ้วเนี่ยลงมาได้เนี่ยนะครับหรือว่าบางคน ห้าถึงหก นิ้วเนี่ยลดต่ำลงมาได้และทำให้มีอาการเสียวหน่วงท้องน้อยเนี่ยที่เกิดขึ้นจากอาการมดลูกต่ำลูกหย่อนแล้วคนผู้หญิงไทยเป็นกันเยอะมากเราไม่กล้าเราอ่านนี่เป็นนี่เป็นอาการชุดเดียวกันเลยนะหน่วงท้องเสียวท้องมดลูกต่ำปากมดลูกโผล่นะครับช่องคลอดไม่กระชับน้ำหล่อลื่นไม่มีแสบคันในช่องคลอดเป็นเชื้อราตกขาวเรื้อรังตกขาวมีกลิ่นตกขาวรุนแรงหรือลุกลามจนกระทั่งทำให้เกิดภาวะผิดปกติของของมดลูกไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ